ที่เห็นนี้เป็นนวัตกรรมตู้อบฆ่าเชื้อด้วย ยู วี นะครับที่ได้รับการพัฒนามาจากคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ร่วมกับโรงเรียนช่างฝีมือทหาร และสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับ ตู้อบฆ่าเชื้อด้วย ยู วี นะครับเอ่อเป็นตู้อบที่มีการดัดแปลงจากตู้อบธรรมดานะครับที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อบนหน้ากากนะครับ โดยตู้อบตัวนี้เราจะมีการใส่เรื่องของหลอด ยู วี เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการฆ่าเชื้อ บนหน้ากากนะครับ ทั้งส่วนบนและส่วนล่างพร้อมๆกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว หน้ากากตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถกรองแสง ยู วี ได้ มีตัวเซ็นเซอร์ที่ตัดเรื่องของ ยู วี นะครับ ในกรณีที่มีการเปิดฝาหน้านะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบหน้ากากต่างๆนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อมีการใช้ตู้อบไปเรื่อยๆ มั่นใจได้ว่าตู้อบทุกตู้ที่เราส่งไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงพยาบาลจำนวน สองร้อยห้าสิบ เครื่องเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและใช้งานได้ง่ายครับ